สวัสดีค่ะ พบกันกับแอนอีกแล้วนะคะ กับเจ้าของเพจโบต้าพีเคล็ดลับฉบับแม่ลูก2ค่ะสำหรับวันนี้นะคะแอนก็จะมาทำคลิปตอบคำถามนี้เลยค่ะ กับคำถามที่ว่าทานโบต้าพีนะคะจำเป็นจะต้องงดหรือว่าลดอาหารอะไรไหมนะคะสำหรับวันนี้คลิปนี้มีคำตอบค่ะ แต่ก่อนที่จะไปรับฟังคำตอบนะคะ อย่าลืมกดติดตามเพื่อไม่ให้พลาดสาระดีๆในการทานโบต้าพีด้วยนะคะสำหรับวันนี้ค่ะแอนก็จะมาทำคลิปตอบคำถามที่ว่าถ้าเราทานโบต้าพีจำเป็นจะต้องงดหรือว่าลดหรือว่าเลี่ยงอาหารอะไรหรือเปล่านะคะสำหรับวันนี้แอนจะมาตอบคำถามนี้เลยค่ะ ซึ่งแอนจะตอบได้เลยนะคะว่าเราไม่จำเป็นจะต้องงดหรือว่าลดอาหารอะไรเลยค่ะ ในที่นี้เนาะของแอนนะคะแอนหมายถึงว่าถ้าเราเคยทานอาหารอยู่แล้วเป็นประจำคือ3มื้อปกติอะค่ะ ขณะที่เราทานโบต้าพีไม่จำเป็นจะต้องงดทานมื้ออาหารนะคะ ให้มันน้อยลงเหลือ2หรือว่าเหลือ1มื้ออาหารนะคะ ไม่จำเป็นทาน3มื้อได้ตามปกติเลยค่ะหรือถ้าเราเป็นคนที่1คือทานหวานทานมันอยู่แล้ว เราจำเป็นจะต้องงดหรือว่าลดการทานตรงนั้นลงไหม ซึ่งแอนจะบอกว่าเราไม่จำเป็นจะต้องลดเลยด้วยซ้ำไปค่ะ เหตุผลเพราะว่าหลักการทำงานของโปรตีนที่จะทำให้หุ่นดีก็คือเราจะต้องทานให้พอให้ถึง แล้วก็ที่สำคัญนะคะ ถ้าเราทานให้พอให้ถึงแล้วก็ต่อเนื่องค่ะ มันจะทำให้เราอิ่มเร็วขึ้น อิ่มนานขึ้น ทำให้เราไม่หิวหรือว่าไม่โหยหวานเลยระหว่างวันเสร็จแล้วทีนี้พอเราไม่หิวไม่โหยระหว่างวันนะคะ มันก็ทำให้เราอยากกินขนมหวานหรือว่าจุกจิกเนี่ยได้น้อยลง ซึ่งในส่วนตัวของแอนนะคะ แอนทานโปรตีนมาเป็นระยะเวลา1 ปีครึ่งแล้วอะแอนไม่ได้งดหรือว่าลดการทานหวานลงเลยค่ะ งดหรือว่าลดหมายถึงว่าเรามีความอยากนะ แต่เราเห็นแต่เราห้ามใจตัวเองก็คือว่าเราจะไม่ทานใช่ปะอันนี้คือคำว่างดกับคำว่าลด คือเราบังคับตัวเองว่าไม่ให้กินเพราะว่ากินเดี๋ยวจะอ้วน สิ่งที่แอนเจอจากการทานโปรตีนให้พอแล้วก็ให้ถึงเป็นระยะเวลาที่ต่อเนื่องนะคะ เราไม่รู้สึกว่าอยากหวานเลยค่ะทุกคน คือความอยากมันน้อยมาก มันไม่ค่อยหิวหรือว่ามันไม่โหยเหมือนเดิม พอมันไม่ได้อยากปุ๊บมันก็ไม่ได้ฝืนพฤติกรรมตัวเองที่จะต้องไปห้ามใจตัวเองว่าไม่ให้ทาน เราทำต่อเนื่องไป มันก็เลยกลายเป็นพฤติกรรมใหม่ของเราที่ไม่ได้อยากหวาน ทีนี้พอเรากลับมาทานอีกทีนึง สมมติว่าเราอยากลองหวานอีกทีนึง คือมันก็รู้สึกว่ามันหวานเกินไป มันรู้สึกว่ามันไม่อร่อยแล้ว เนี่ยค่ะ พอมันเป็นพฤติกรรมใหม่แบบนี้ของเราอ่ะ มันก็เลยกลับไปทำให้เราอ่ะทานหวานไม่ได้เหมือนเดิม ดังนั้นนะคะ สิ่งที่แอนจะแนะนำให้กับทุกคนนะคะ ว่าถ้าเราอยากเห็นผลลัพธ์ทางด้านเรื่องรูปร่างอ่ะ สิ่งที่เราต้องกลับไปทำก็คือเรากลับไปรีเช็คตัวเองค่ะ ว่าวันนี้เราทานโปรตีนแล้วอ่ะ ไม่ว่าจะกี่แคปซูลก็ช่าง เราทานโปรตีนแล้วเราอิ่มขึ้นหรือเปล่า ถ้าเราไม่อิ่มนะคะ สิ่ง ที่แอนอยากจะแนะนำก็คือว่าถ้าเป็นโปรตีนโบต้าพีเนาะที่จะปรับเพิ่มโปรตีนโบต้าพีเพิ่มขึ้นนะคะ ในมื้อเช้าได้เลยอีก 2 แคปซูลค่ะทีนี้พอเราอิ่มขึ้นนะคะ มันก็จะกลายเป็นพฤติกรรมใหม่อย่างที่แอนแนะนำไป เราจะเลี่ยงหวานได้เองโดยอัตโนมัติสำหรับวันนี้นะคะ คลิปนี้ของแอนนะคะแอนก็หวังเป็นอย่างยิ่งว่าถ้าใครที่สงสัยในปัญหานี้อยู่พอมาฟังคลิปนี้ของแอนอะจะเกิดความเข้าใจแล้วก็กระจ่างมากขึ้น แต่ว่าถ้ายังสงสัยอยากสอบถามเพิ่มเติม หรือว่าอยากสั่งซื้อสินค้านะคะ ก็สามารถคลิกมาที่ลิงก์ด้านล่างได้เลยค่ะ โดยแอนจะทิ้งไว้ทั้งหมด 4 ช่องทางด้วยกันนะคะ นั่นก็คือเพจโบต้าพีเคล็ดลับฉบับแม่ลูก2ค่ะ LINE หรือว่าเบอร์โทร 0807313949 นะคะ หรือว่าจะเป็นช่องทางที่ 4 ที่แอนเพิ่มเข้ามานะคะ ก็คือเป็นหน้าเว็บไซต์ที่เราสามารถไปดูข้อมูลเกี่ยวกับโบต้าพีคร่าวๆ โปรโมชั่นหรือแม้กระทั่งการสั่งซื้อได้ด้วยตัวเองก็ผ่านหน้าเว็บไซต์นี้นะคะสำหรับวันนี้คลิปนี้แอนต้องขอลาไปก่อนแล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้านะคะ บ๊ายบายค่ะ